ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ1 ธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับบูนตัวเดียว ดับ5ตัวเดียว เจ้าพีโป้ครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางพีโป้ ดับบูน5ตัวเดียวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ LANNA แนวทาง10หน่วยล่างจับคู่ 37 47 57 38 48 58 39 49 59 รวม9ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง10หน่วย90178 90178 5ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน ไปต่อกันใบนี้ครับ ศศิบัวเป็กกลีบแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย10หน่วยล่าง แนวทางหลักร้อย0 1 2 3 4 6 8 9หลักสิบ0 1 2 3 4 5 7 9หลักหน่วย0 2 4 5 6 7 10ล่าง0 1 2 3 4 7 8 9หน่วยล่าง0 1 2 5 6 7 8ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสอนอบูน2 4 6 2 4 6 จับโค29 40 49 29 40 49ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ตัวเดียว5 0 5 9 0 5 0 9 5 9 0 5 0 9 5 9ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ปูแนวทาง10หน่วยบน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางศศิ3ตัวตรงตุ๊ด คลิปหน้าจอครับท่าน 0 0 0 0 0 1 0 0 5 0 0 8 0 0 9 0 1 2 0 1 4นะท่านก็เคปหน้าจอครับนะ ต่อไปใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คนวันอังคารแนวทาง10หน่วยบน4ตัว7 9 0 6 7 9 0 6 4ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ชุดโต๊ด3ตัว0 1 6 0 3 6 0 4 7 1 2 6 1 2 7 1 3 6 1 3 8 1 4 6 1 4 7 1 2 3 6 2 3 7 2 6 9ต่อไปครับใบนี้ ดับ2ตัวล่างเจ้าศศิ 0 3 0 4 0 9 1 3 1 4 1 9 2 3 2 4 2 9 3 3 3 4 3 9 4 3 4 4 4 9 5 0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 เคปหน้าจอครับนะต่อไปครับใบนี้ ไปนี้ก็เป็นแนวทางดับแต้มรอสอนอ ดับแต้ม0เต็ม7ดับแต้ม0เต็ม7อดีตที่แล้วดับเต็ม2เต็ม4แนวทางใหม่นี้ก็ดับแต้ม0เต็ม7 2ตัว2แต้ม ไปต่อการใบนี้ครับ เจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง ปู แนวทางดับ10 10ล่าง ดับ0ดับ0ตัวเดียว อดีตที่แล้วดับ4แนวทางใหม่นี้ก็ดับ0เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ศศิโปเปกลิปแนวทางดับ2ตัวล่าง ชุดเต็ม 0 0 0 1 0 2 0 5 0 6 0 7 0 8 1 0 1 1 1 2 1 5 1 6 1 7 1 8 2 0 2 1 เคปหน้าจอครับนะ ต่อไปครับใบนี้ปูดับหน่วยล่าง ดับ2ดับ2อดีตที่แล้วดับ5แนวทางใหม่นี้ครับดับ2เป็นแนวทางดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างใบที่3เจ้านี้ก็มีหลายดับนะท่าน เจ้าปู ก็ขอบคุณมาก ต่อไป เจ้านี้แมงปอ แนวทางบน0กับ4 0 4 2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับเจ้านี้โปรินแนวทาง จับคู่ล่าง 93 94 95 03 04 05 96 97 91ชอบ 94 96 91 เจ้าโปริน เจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ขุนแผนนครพนม ดับสอนอล่าง ดับ10หน่วยล่างดับ6ตัวเดียว ดับตัวเดียวก็เหลือ9ตัวเป็นแนวทาง ขอขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อดีตที่แล้วก็ดับ5นะ ขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม